โอเค นี้วันนี้เราจะมาทำเขาวงกตเนาะ นะครับ ขั้นตอนการทำเขาวงกตก็คือหนึ่งต้องทำอะไรก่อน เขาเรียกว่าอะไร
ล่าง
เอ่อล่างแล้วก็ทำคอกให้มันนะทำคอกอ่าคอกเพื่อให้
เพื่อนมา
ลูกแก้วไม่ไหลออกจากข้างนอกใช่ไหมครับ
ครูทำไมมันเปื้อน
เออตอนนี้ตอนเราออกแบบอยู่นะเดี๋ยวจะค่อยมาดูต่อไปอันนี้กลุ่มแรกนะครับ ใครไม่ใครไม่ใส่แมสอันนี้กลุ่มสองครับกลุ่มสองกำลังระบายสีทั้งข้างๆโอ้สวยงามครับ อ่านโมครับระบายอยู่นี่ อ่าเฟสขิงแน่ใช้ได้นะเนี่ย เอาแบบสวยๆนะ
ไอ้โมทำไมมันทันล่ะ
ทำให้เหมือนไอสนามฟุตบอลเป็นข้อๆก็ได้นะครับ
คอกวัว
อ่า อันนี้กลุ่มพี่มิมพี่มิมกำลัง
มันได้คืน
ทำอะไรอยู่คะมิม อ่าตัดกระดาษทำคอกอันนี้ยังไม่ระบายแต่ก็ได้ละได้ละ เออยิ่งสูงยิ่งสวยนะขอบมันอ่ะมันจะได้ลุกไม่ได้หล่นด้วย
ขอให้หนู
อากลุ่มเพลินฟ้าอ่าออกแบบอยู่เหมือนกัน
ครูหนูขอติดตามครูเลยนะ
ค่ะ
ยาวเกินมึงอ่ะ
ออกแบบนี่ต้องออกแบบให้มันผ่านได้นะถ้าออกแบบผ่านไม่ได้นี่
หรอ
เออเออ
จุดที่สูงที่สุดก่อนไหมครูมันมีหลุม
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะอ่าตอนนี้ กำลังทำอยู่ ใกล้ละตอนนี้เรา อ่าเสร็จไปขั้นตอนนึงก็คือระบายสีขอบบนขอบล่าง
ไม่ไปดีไปวะติดเลยติดเลยใจมาก่อน
อ่าดูที่ไหนดูที่ของดูฝั่งนี้กำลังเจาะรูเนาะ เฟสดูหน่อยซิดูด้านหน้าหน่อย โอเค
เฮ้มาเริ่มวางเลยเริ่มวางดิมึงตัดมาเยอะยังไอ้หมู
กำลังเจาะรูนะ
เปล่าเปล่า
อ่ากลุ่มนี้กำลังใส่ขอบครับไหนดูใกล้ๆกำลังใส่ขอบ
เปล่าครูเปล่าแม่มึงหัวเราะแล้ว โมมาเล่นกันดิ
อ่าตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวดูรูปร่างหน้าตาของเขาวงกตเราหน่อยสิ นี่ครับเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ นี่เจาะรูไว้นี่ดูใกล้ๆนี่กลุ่มของ
ผมน้องเฟซครับ
อ่าน้องเฟสน้องโมแล้วก็
ขิงขิง
คิงโอเคอันนี้ของตีได้ตีใกล้ยังดูดิ
ไปแล้ว
เออกำลังเป่าอยู่นะอันนี้ต้องระวัง
ไอ้เหี้ย
อ่าเอาเดี๋ยวให้น้องโมเล่นให้ดูก่อนน้องโมมานี่
น้องเล่นให้ดูก่อน
อ่าเราเล่นนี่ทางนี้เออ
อาจจะเล่นนะ
อันไหนจุดสตาร์ทไหน
มาดิเอาดิสตาร์ทอยู่นี่
เอามาเริ่มวางจุดสตาร์ทกันสิ
เริ่มใหม่สิเอาเริ่มใหม่ละเริ่มใหม่นี่เดี๋ยวสตาร์ทเอาเลย
เออ อ่า ครับผมโอ้จะช้ามองไม่ทันเลยเนี่ย โอ
อะไรเขาเล่นเขาเล่นโอ้โห
้
ต่อไปแกทำไมแกไม่ใช่กูป้องกันต่อยิงได้ไหม
เฮ้ยไปแล้ว เออดีโค้งหลบโค้งครับตรงนี้ยากที่ไอ้ตรงนี้มันยากนี่หว่า
มันกำลังใจทิ้งต่อไปสองจุดครับ
ครูครับยากอยู่ผม
เออ